แน่นอนครับด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวรอเรือถอถุง 2025 Honda Civic Type R ความยาวประมาณ 1,500 คำสำหรับใช้ทำวิดีโอ YouTube ครอบคลุมรายละเอียดภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่าย โดยไม่มีหัวข้อและไม่มีชื่อช่องตามที่คุณร้องขอ ปี 2025 นำการกลับมาของหนึ่งใน Hot Hatch ที่เป็นตำนานระดับโลก Honda Civic Type R Generation ใหม่ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความดุดัน ความเร็วและสมรรถนะขั้นสูงในขณะเดียวกัน ก็มีการปรับปรุงในทุกด้านเพื่อให้เหมาะกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น ทั้งในแง่ขององค์การออกแบบเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือความเรียบหรูผสมความดุดัน Civic Type R ใหม่ไม่พยายามโชว์ความหวือหวาจนเกินไป แต่เลือกใช้แนวทางเรียบง่าย แต่มีพลังกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ผสมผสานกับไฟหน้าแบบเลดที่คมชัดไฟ daylight ทรงเฉียบมาพร้อมกันชนหน้าที่ออกแบบให้ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ เสริมความสปอร์ตและช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้างตัวรถใช้เส้นสายที่เฉียบคม เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วที่ถูกหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงมิชลินไพลอตสปอร์ต CS ด้านท้ายของรถโดดเด่นด้วยสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้มีแรงกดสูงสุดบนล้อหลังเมื่อขับด้วยความเร็ว พร้อมไฟท้ายทรง C-shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Civic และท่อไอเสียแบบ 3 ท่อวางเรียงกลางกันชนหลัง ซึ่งเป็นดีไซน์เฉพาะของ Type R การตกแต่งรอบคันมาในโทนสีดำด้านและแดง เช่นโลโก้ Honda สีแดงสัญลักษณ์ Type R และคาลิเปอร์เบรก Brembo สีแดงซึ่งช่วยยืนยันว่ารถคันนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นทุกองค์ประกอบของภายนอกถูกออกแบบมาเพื่อสมรรถนะสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการลดแรงต้านอากาศหรือเพิ่มแรงกด เมื่อเข้ามาสู่ห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความสปอร์ตในแบบฉบับรถแข่ง เบาะนั่งแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังกลับและผ้าสีแดงที่รองรับสรีระได้อย่างลงตัวในทุกโค้ง แผงแดชบอร์ดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด 10.2 นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ หน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Bose ลำโพง 12 ตัวให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม พร้อมไฟ ambient light สีแดงทั่วห้องโดยสารเสริมความเร้าใจขณะขับขี่ในตอนกลางคืน พวงมาลัยหุ้มหนังกลับสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงมีปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบครัน พร้อม paddle shift หลังพวงมาลัย และคันเกียร์แบบแมนนวลทรงกลมอลูมิเนียมที่ตอบสนองแบบเฉียบคมทุกจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ แป้นเหยียบทำจากอลูมิเนียมให้ความรู้สึกแน่น มั่นใจทุกครั้งที่เหยียบเบรกหรือคันเร่ง ในด้านระบบอำนวยความสะดวก Civic Type R ปี 2025 มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องชาร์จ USB-C และ Wireless Charger ช่องวางของมากมายรวมถึงกล้องมองหลังและกล้องรอบคันแบบ 360 องศา ระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดติดตั้งมาให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคองระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive และระบบตรวจจับจุดบอด ด้านสมรรถนะคือหัวใจสำคัญของ Civic Type R เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุดถึง 326 แรงม้าและแรงบิด 420 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่มีระบบ Rev Matching ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำราบรื่น ไม่สะดุดและเร้าใจเหมือนอยู่ในสนามแข่ง อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในประมาณ 5.4 วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราว 270 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้ตอบสนองแม่นยำยิ่งขึ้น ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link พร้อมโช้คอัพแบบ Adaptive ที่ปรับความแข็งได้ตามโหมดการขับขี่ ระบบเบรก Brembo ด้านหน้าแบบ4 pot ดิสเบรกขนาดใหญ่ตอบสนองได้อย่างมั่นใจแม้ขับด้วยความเร็วสูง และด้วยน้ำหนักรถที่เบากว่ารุ่นก่อน บวกกับการกระจายน้ำหนักที่ดีทำให้ Civic Type R ใหม่เข้าโค้งได้อย่างเฉียบคมไม่มีอาการหน้าดื้อหรือท้ายปัด โหมดการขับขี่มีให้เลือกถึง 4 โหมดได้แก่ Comfort Sport บวก R และ Individual ที่สามารถปรับแต่งค่าต่างๆ ได้เองทั้งเรื่องการตอบสนองของพวงมาลัย คันเร่งเสียงท่อไอเสียและความแข็งของช่วงล่างโหมดบวก R ยังเพิ่มกราฟิกพิเศษในหน้าจอแดชบอร์ด เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมรรถนะแบบเรียลไทม์ เช่นแรง G อัตราเร่งและการเบรก ความรู้สึกในการขับขี่ Civic Type R ปี 2025 คือความดิบที่ถูกควบคุมไว้อย่างดี พวงมาลัยมีน้ำหนักพอเหมาะ ตอบสนองไวคันเร่งดึงแรงและต่อเนื่องเสียงเครื่องยนต์เร้าใจตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง เสียงท่อที่ปรับได้ช่วยสร้างอารมณ์ได้หลากหลาย ทั้งความเรียบง่ายในโหมด Comfort ไปจนถึงเสียงดุดันในโหมดบวก R ในแง่ของความประหยัดน้ำมัน แม้จะเป็นรถสมรรถนะสูง Civic Type R ก็ยังทำได้ดีโดยอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการขับขี่แบบปกติ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ ราคาจำหน่ายของ Honda Civic Type R ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 45,000